สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับผมและตอนนี้ก็มีข่าวว่ากัปตันชมพู่ของพวกเราพรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตกัปตันทีมชาติไทยที่ปัจจุบันได้หมดสัญญากับสโมสรลีกในประเทศอินโดนีเซียทำให้มีแฟนๆชาวไทยและชาวต่างชาติอดสงสัยไม่ได้ครับว่าเธอจะไปเล่นที่ลีกของประเทศไหนและชาวต่างชาติที่ให้ความสนใจมากๆก็คือประเทศนี้ครับเวียดนามครับโดยเนื้อข่าวระบุว่ามีการลืออย่างหนาหูครับว่ามือเซตอันดับหนึ่งของประเทศไทยพรพรรณเกิดปราชญ์ซึ่งกำลังจะถูกส่งออกไปเล่นในลีกของยุโรปตอนนี้ยังไม่รู้ว่าประเทศไหนก่อนหน้านี้เธอเองได้เคยไปเล่นในลีกของประเทศญี่ปุ่นและก็ประเทศอินโดนีเซียและเขาก็บอกอีกนะครับว่าการที่ผู้เล่นของไทยไปเล่นในลีกยุโรปมากๆมันจะเป็นเครื่องการันตีความสามารถของผู้เล่นไทยอย่างแน่นอนอันนี้ถูกต้องที่สุดครับแต่อย่างไรครับเวียดนามโพสต์มาอย่างนี้แล้วก็ต้องมีคอมเมนต์เข้ามาอย่างแน่นอนครับซึ่งบางคนก็บอกว่าถ้าอยากไปเล่นต่างประเทศก็มาที่นี่มาที่เวียดนามไม่ต้องไปที่อื่นหรอกบางคนก็บอกว่าอยากให้เขาไปญี่ปุ่นอยากให้ไปอยู่กับโฟทีของพวกเราอย่างไรดีเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านั้นกันแบบเต็มๆกันเลยครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่ต้องอ้าปากค้างเมื่อเขารู้ว่ากัปตันชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ของพวกเราจะได้ไปเล่นในลีกยุโรปอีกคนแล้วหรือเนี่ยไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกจากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเราเนี่ยอยากให้เธอไป PFU Blue Cats ที่ประเทศญี่ปุ่นเราอยากให้เธอได้ไปเล่นกับ 4T ของพวกเราแล้วเอาที่สบายใจนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากให้ไปเล่นที่นินบินหรือบักนิงของเวียดนามของพวกเราครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งใน2ประเทศที่มีการฝึกฝนที่ยอดเยี่ยมมากแต่ก่อนมีนุสราตอนนี้มีพรพรรณอีกแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการเล่นการแข่งขันของประเทศไทยเป็นอะไรที่สุดยอดมากไม่ว่าจะเป็นโค้ชหรือผู้ช่วยของโค้ชก็ยอดเยี่ยมประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นจะเสียเปรียบเรื่องความสูงกันนิดหน่อยแต่ผู้เล่นค่อนข้างจะครบวงจรขอบคุณมากๆครับเวียดนามพูดดีมากครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นพวกเขาแล้วมันน่าหลงไหลมากๆการโจมตีของพวกเขานะมันแม่นยำมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากให้ไปดาวเคราะห์รัสเซียกันเถอะแหมพูดไปเรื่อยนะครับเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะต้องไปอิตาลีเพราะฝั่งนั้นการตีของพวกเขาจะเหมาะกับพรพรรณมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเนี่ยรักเธอคนนี้มาก เธอจะทำให้โลกต้องหวั่นไหวแม่คอมเมนต์น่ารักของเวียดนามก็มาเยอะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับวอลเลย์บอลโลกเพราะพวกเขาแนะนำให้ไปทุกที่ ประเทศไทยพวกเขาได้รับอนุญาตให้ไปเข้าร่วมการแข่งขัน VNL ชิงแชมป์โลก พวกเขาเนี่ยจึงได้รับความสนใจจากสโมสรจากประเทศต่างๆจำนวนมาก เอาที่สบายใจเลยนะครับ แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามทุกๆท่าน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเป็นพรพรรณเนี่ยนะ เดาไม่ออกเลยว่าเธอจะไปทางไหนดี เดี๋ยวมารอรุ้นไปด้วยกันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่างไรครับไหนสโมสรไหน ต้องไม่ใช่สำรองไม่นั้นจะเสียเปล่าครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพรพรรณถ้าเป็นสำรองเธอจะหมดฤทธิ์เลย เอาอย่างนั้นเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยผู้เล่นที่ไปเล่นในยุโรปจะมีราคาสูงในเลกที่ 2 พวกเขาเนี่ยเหมาะกับเอเชียมากที่สุดแม่รู้ทุกเรื่องจริงนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพรพรรณเธอได้เวลาแล้วที่จะไปเล่นกับสโมสรระดับโลก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวอลเลย์บอลตอนนี้นะเป็นเทรนด์ระดับโลก ดังนั้นการส่งออกไปประเทศต่างๆ จึงไม่ใช่เรื่องที่จะน่าแปลกครับ ขอให้เวียดนามไปเยอะๆเหมือนกันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายอดเยี่ยมมาก เราเนี่ยอยากให้คุณมาเวียดนาม ถ้าคุณเพียงแค่อยากไปเมืองนอก ขอไปที่อื่นก่อนได้ไหมครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในเลกที่ 2สำหรับผู้เล่นเอเชีย บอกเลยว่าอย่าไปยุโรปดีกว่า เพราะเกมมันต่างกันสิ้นเชิง นุสราก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างทั่วไปที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกงี้ครับ เขาบอกว่าถึงหน้าจะไม่โดนใจขึ้นเรื่อยๆก็ตาม แต่ต้องยอมรับว่าลีลาและฝีมือของเธอเนี่ยดีมาก แม่พรพรรณของเราไปทำอะไรให้ไม่พอใจครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามยากที่จะมีมือสองเหมือนคนไทยแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันคิดเลยว่าเธอเนี่ยจะต้องไปลีกตุรกีอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในประเทศไทยมีนุสราอีกหนึ่งคนที่แข่งขันกับเขาภายในประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยด้วยพวกเขามีเทคโนโลยีที่มีคุณภาพสูง พวกเขาจึงไปแข่งได้ เอาที่สบายใจเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบางทีเธออาจจะไปฝึกตัวอยู่ที่อิตาลี คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเวียดนามจ้างในเลกที่ 2 แบบนี้นะ มันจะน่าดึงดูดอย่างมาก เอาอย่างนั้นเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยลีกของเวียดนามของพวกเราเนี่ยจะต้องจ้างต่างชาติกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทีมไหนได้ไปนะ คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์คุ้มค่าเงินอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าจะเอาพรพรรณมาขอให้เอาผู้เล่นทีมชาติไทยมาอีกเยอะๆ เอาอย่างนั้นเลยหรือครับ และคอมเมนต์สุดท้ายเขาบอกถึงพวกเวียดนามเองครับ เขาบอกว่าอยากให้เวียดนามของพวกเราเนี่ยเปิดหูเปิดตาให้มากกว่านี้ เรียบร้อยแล้วครับผมคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามครับภายหลังจากที่ทราบว่าพรพรรณของพวกเราจะไปเล่นในลีกของประเทศยุโรปต้องเรียกว่าพวกเขาก็ตามติดนักกีฬาทีมชาติไทยของเราไม่เว้นเลยนะครับแต่อย่างไรครับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคนครับฝากเป็นกำลังใจให้กับกัปตันชมพู่และนักกีฬาทีมชาติไทยของพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมวอลเลย์บอลสาวไทยนักตบลูกยางสาวไทยสู้ๆ